หลังเลิกงานครับผม แวะเบิ่งปลาในซะก่อนนี่โอ้ไปลาบง่ายคือสิคักเนาะนี่ครับผมพุ่นเนาะ ไปแม่นอยู่บ้านเฮานี่บ่ได้ลอยอยู่จั่งซี้เดะนี่เบิดแต่โดนแล้วนี่ครับพุ่นเนาะ มีแต่บักใหญ่ๆเลยว่ะ รุ่นบัก 2-3 โลอัพพุ่นเด้นะครับผมแต่ละตัวนะ โอ้โหจังครับ นี่หลังเลิกงานเราต้องมาเบิ่งปลาซะก่อนนี่ ไม่ได้เอาขนมปังมาให้มันกินครับผมนี่ยังขนมปังมันแล่นใส่แล่นใส่เลยนี่ แล้วก็ปลาซิวน้อยก็เต็มเลยพุ่นนะครับผม ปลาซิวน้อยพุ่นเนาะ อันนี้เป็นปลาลูกผสมระหว่างปลาคาร์ฟกับปลาในนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศหลังเลิกงานครับผมมื้อนี้ อุ้ยคุณครับผมไปเราจะไปอัปเดตสวนผักหน้าบ้านซุเบิ่งครับผมหลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปโดนมันสิเป็นจั่งใดแน่ละสวนผักผมอะมันยังอยู่บ่ว่ามันตุยไปแล้วนะครับผมไปเบิ่งกันครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับหอก็มาฮอดห้องครับผมเพิ่งเลิกงานมื้อนี้2คลิปเลยมื้อนี้ <laughs> บรรยากาศยังมื้อเช้าครับผมอุณหภูมิกะ สีดีๆเนี่ยอยู่ดีนึงครับผมเช้านี้เท่าไหร่นะตอนนี้นะสิให้เบิ่งอุณหภูมิก่อนนะครับผมอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้ อุณหภูมิ22องศาครับผมนี่สูงสุดมื้อนี้อยู่ที่ประมาณ28-29องศาครับผม22องศาเมืองโตโยต้านี่ครับผมเมืองที่ผมอยู่นะครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเงินก่อนนะครับผมว่าช่วงนี้อัตราการแลกเปลี่ยนเงินเป็นจังไดนะครับผม แล้วผมสิไปถ่ายอัปเดตสวนผักหน้าบ้านผมให้เบิ่งว่า มันยังอีหยังในพี่น้องเห็นสิวขึ้นบ่สิวผมขึ้นอีกแล้วก็ยังว่าเนี่ยโอ้เป็นหอยเต็มเลยครับผม เฮ็ดจังใดผู้ใดเคยเป็นเนี่ยบอกเนี่ยโอ้เลขเงินคือถูกแท้ ตอนนี้เลขเงินอยู่ที่ 0.02136 นี่ครับผมพี่น้อง FC ครับเลขเงินนะ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวนี้นะถือครับผม21บาทนะครับผม เลขเงินซัมนี่ 10,000 เยนก็ได้ประมาณ เดี๋ยวผมจะคูณซะเบิ่งถ้าเลขเงินซัมนี่10,000 เยนมันจะได้เท่าไหร่เนาะ 10,000 เยนหน่วย10ร้อยพันหมื่นคูณ 0.2136 นี่ครับผม10,000 เยนได้ประมาณ 2,136 บาท ถือเลขเงินถือครับผมตัวนี้นะ โอ้เดี๋ยวอัปเดตส่วนผักซูพี่น้อง FC เบิ่งก่อนนะครับผม เดี๋ยว อุ่นหน่อยกินก่อนนะครับผมเวฟหน่อยกินก่อนเมื่อคืนนี่ผัดอันนี้ไว้อยู่ผัดปลากระป๋องไว้ครับผมนี่เอาแบบสูตรประหยัดประหยัด <laughs> ช่วงนี้เล่นเงินถือครับผมคลิปก็บ่ได้อัพเงินก็บ่ได้โอ้ อ้างเขาว่านานหลายพี่น้อง FC ขาเมื่อยเฮ็ดงานหลายมันก็เมื่อยอยากพักผ่อนนะครับผม คันมีคนตัดให้ใครอยู่คันส่งให้คนทางบ้านตัดให้ก็ ว่าแต่เจ้าของตัดบ่เป็นนะครับผมบ่ซอยกันเลยนะครับผม <laughs> ไปครับผมไปเบิ่งสวนผักก่อนเดี๋ยวเวียบมากินไว้ละนะครับผม เราจะอัปเดตสวนผักสู่พี่น้อง FC เบิ่งครับผมว่าเป็นจังไดแน่เรียกหยังแน่นะครับผมสวนผักของคนต่างแดนนะครับผมไปเบิ่งกัน ไปครับผม เบิ่งแล้วเนี่ยมียาอย่างแน่นะ โอ้ย ผมเอาทิ่มหลายอันแล้วนะมะเขือเล่นผมก็เอาออกแล้ว อันนี้เหลือผักอีตูนะครับผมมันฮ้อนโพดบางหั่นนะมันตายเบิดแล้วนี่ ผักอีตูโหระพา บ่งามปานใดดอกบ่ได้ซื้อปุ๋ยมาใส่ครับผมนะโป่งกินนำก็บ่ทันเด้นะ แล้วก็ ใบกะเพราญี่ปุ่น แล้วก็สะระแหน่สะระแหน่ยังบ่ได้ไปซื้อปุ๋ยมาใส่อยู่นี่ อันนี้หั่น เบิ่งมันฮ้อนหลายฮ้อนหลายอันนี้ผมจะตายเด้นะผักกระแยงผมงามๆ แต่มันเริ่มโป่งเอาใหม่แล้วเห็นบ่อากาศมันเริ่มเย็นก็เริ่มโป่งใหม่แล้วครับผม นี่ มีส่ำนี้ละผักอันนี้นะบักพริกบักเขืออิหยังก็เอาออกเบิดแล้วนะครับผมนี่ นี่ละนี่ครับผมบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงแต่มันสิมีคนขึ้นมาใหม่อยู่ อันนี้ห้องนี้สิมีคนย้ายขึ้นมา อยู่ประมาณ3คนครับผมนี่ห้องนี้แล้วก็ ห้องฝั่งนั้นนะครับผมนี่ มันสิมีขึ้นมาประมาณเดือนหน้าอาทิตย์หน้านะครับผม แล้วก็ห้องตรงนี้ นี่ห้องฝั่งนั้นนะครับผมนี่ มันจะมีคนเขาย้ายขึ้นมาใหม่อีก3คนแล้วก็อยู่ชั้น2อีกผู้หนึ่งครับผมต่อไปนี้ก็ เพื่อนบ้านก็สิหลายขึ้นหลาย หลายขึ้นนะครับผมพี่น้อง FC ครับก็สิม่วนๆนะครับผม อันนี้หั่นตากไก่พริกแห้งไว้กิน นี่ครับผมตากพริกแห้ง ถือว่าได้การอยู่ผักปีนี้นะครับผมแต่ว่ากะบ่งามปานใดครับผมมันฮ้อนก็อย่างผมว่านะถ้าปลูกผักอยู่ญี่ปุ่นช่วงหน้าฮ้อนนี่มันลำบากขนาดเลยนะครับผมสำหรับผมนะครับผม มันลำบากก็อย่างว่าที่มันฮ้อนขนาดผมไปซื้อผ้าสแลนมาขึงใส่เด้นะครับผมแต่ว่านั่นใบมันก็ยังหดยังเหี่ยวอยู่นะครับผม โอ้โหบ่อยากที่คิดสภาพนะครับผมนี่แหละควาก็ได้ห้องพักห้องมงโยมงเสาครับผมพี่น้อง FC <laughs> นี่แหละครับผมนี่ ครับ นี่แหละชีวิตในต่างแดนนะครับผมอัปเดตชีวิต แบบเรียบง่ายเรียบง่ายสู่พี่น้อง FC เบิ่งกันนี่เรียบร้อยมากินผมก็เลย นี่ครับผมผัดปลากระป๋องเหลืออยู่ตัวนึงใส่บะแข้งพร้อม <laughs> ผัดปลากระป๋องใส่บะแข้งครับผมที่เฝ้ากินแล้วก็ที่เฝ้าหลับเฝ้านอนนะครับผมแล้วก็มื้อนี้ว่าสิไปซื้อไข่ซื้อน้อยยุ่นมากินอยู่ นะครับผมก็สิไปถ่ายคลิปสู่พี่น้อง FC เบิ่งคือเก่าแล้วก็สิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้อง FC เบิ่งหรือว่าว่างๆกะถ้าไปตื่นแต่เว้นถ้ามันมีเวลากะ สิพาพี่น้อง FC ไปหาเลาะเบิ่งบ้านเมืองเขาอีกคือเก่านะครับผมแต่ว่าช่วงนี้5โมงนี่มืดแล้วเด้อยู่ญี่ปุ่นนี่5โมง5โมงแลงนี่เริ่มมืดหมองแมงแล้วเด้นะครับผมบ่คือยังช่วงแบบว่าหน้าฮ้อนว่าหั่น หน้าฮ้อนว่าหั่นทุ่มนึงยังแดดเต็มฟ้าอยู่นะครับผม ตอนนี้มืดแล้วนะครับผม5โมง5โมง6โมงนี่มืดตึ๊บละนะครับผม ก็แสดงว่ามันก็เข้าสู่หน้าหนาวเต็มที่แล้วนะครับผมพี่น้อง FC ครับ โอ้เสร็จแล้วครับผมเรียวๆบ้านๆเฮานะครับผมสไตล์คลิปแบบเก่านะครับ <laughs> หลังเลิกงานกินข้าวเฮ็ดนายยุ่นกินหม้อแบบ บ่ได้อัปเดตหน้าฮ้อนสู่พี่น้อง FC เบิ่งว่าความลำบากหน้าฮ้อนปีนี้มันลำบากส่ำใดปีนี้พลาดบ่ได้ถ่ายนะครับผม ไปไต่จี้รีดปีนี้กะบ่ได้ถ่ายสู่พี่น้อง FC เบิ่งไปไต่ตั๊กแตนกะบ่ได้ถ่ายสู่พี่น้อง FC เบิ่งโอ้ ขอโทษขออภัยอีกเที่ยนึงครับผม <laughs> มันอุบิเหตุนี่หลีปีนี้นะซุปีผมก็บ่ได้เข้าไปเด้นะครับผมปีนี้ต้องใส่ คนมาสิกลับบ้านคนกลับบ้านก็หลายคนบ่ต่อก็หลายนะครับผมเดี๋ยวนี้เขาก็เลยเอาคนเข้าไปเรียนงานหน้างานใหม่ๆไปนะครับผมเพราะว่า หลายคนก็เบิดสัญญาแล้วก็สิบ่พากันต่อจังซี่นะครับผมเพราะว่าอย่างถือว่าค่าเงินมันถูก นะครับผมค่าเงินมันถูกผู้ใดสิมาญี่ปุ่นผมสิบอกเลยว่า พักก่อนแล้วก็คิดก่อนทบทวนก่อน หนึ่งคิดให้มันคักสองทบทวนให้มันดีๆสาม หาข้อมูลโอ้มันสิไปเชื่อถือเขาหลายมันก็บ่ได้บางทีนะแล้วผมอยู่จั่งซี้นะผมก็เว้าอิหยังไปหลายมันก็บ่ได้หมู่ผมก็สิอยู่ลำบากนะครับผม <laughs> อันนี้ขนาดเว้าบ่หลายเดะนะติ อีหลีนะครับผมเนาะผู้ใดมีเรื่องราวอิหยังอยาก มาแชร์ประสบการณ์ในญี่ปุ่นก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้หรือว่าจะส่งเรื่องราวเข้าไปทางเพจผมก็ได้นะครับผม แล้วผมจะมาบอกสู่พี่น้อง FC ฟังนะครับผม อีหลีเด้ มันโอ้มันหนักหนาเอาการอีหลีนะครับผม ส่วนเอาง่ายๆโลดผู้ใดที่เสียเงินมา 200,000 มาญี่ปุ่นนะ เสียเงินไป 200,000 ไป อิสราเอลดีกว่านะครับผมซุมื้อนี้มีบริษัทเอกชนเขาจัดส่งพร้อมบ่ได้ท่าโดนอีกนะครับผมซุมื้อนี้นะสะดวกสบายแต่ว่าก็สิเสี่ยงแหน่หน่อย คันคิดว่าสิมารถสูไปเสี่ยงอิสราเอลดีกว่านะครับผม เอาตรงๆโลดเด้อผมว่าไปอิสราเอลนะ คันแม่นได้เฮ็ดงานนะผมว่า บ่เกิน5 เดือนเงิน 200,000 นี่ได้คืนแล้วก็ได้กำไรแล้วมาญี่ปุ่นนี่ปีนึงบางหม้องบ่เบิดฮอดหนี้ 200,000 300,000 ที่กู้มาเด้อผมสิบอกให้อันนี้คือเรื่องจริง <laughs> อันนี้ก็เปรียบเทียบสู่ฟังนะครับผมซาได้ยินมาอิสราเอลก็บ่ได้ขี้ร้ายเด้สมกับเจ้าเสียเงินไปนะงานก่อสร้างจังซี้นะครับผม เป็นตาไปเสี่ยงเอาอยู่นะครับผมพี่น้อง FC ครับนี่ กับข้าวหลังเลิกงานครับผมผัดปลากระป๋องง่ายๆ <laughs> แล้วก็ข้าวร้อนๆนี่แหละนี่ครับผมนี่ง่ายๆเลย แบบประหยัดประหยัดนะครับผมนี่แซ่บๆยิ่งแต่กระเสียบดอกเลิกงานมาเมื่อยๆนะครับผม กินง่ายๆอยู่ง่ายๆแต่ปานนี้ก็ยังบ่มีเงินมีคำอยู่ครับโอ้ อุกอังภาวนาเรียกเงินก็ถูก เลขเงินคือบ่ขึ้นก็จังราคาทองคำนี่พุ่นน่ะเนาะ <laughs> ผมจะบอกอีกครับผม เป็นตาไปรุ่นหน่อยอยู่ ดีว่าที่เสีย 200,000 300,000 มาเรียนภาษาญี่ปุ่นก็สิได้มาแล้วก็บ่คือความคิดนะครับผมแล้วก็บ่คือ จั่งเขารีวิวบ่คือจั่งเขาเว้าไว้เด้ ผมบอกไว้เลยนะครับผมบอกไว้เลย ยากญี่ปุ่นซุมื้อนี้สิมาหาเงินน่ะ สิถูกหม้องดีปานใดก็ช่างครับผมคือเก่าล่ะ นี่ครับปลาแห้งส่งมาแต่บ้านหมดเลยนะเวียบปลาแห้งกัน เวียบจาก3ตัวพอนะครับผมประหยัดประหยัด <laughs> นี่ครับผมง่ายๆจังซี่ล่ะผมสไตล์ผมเฮ็ดเรื่องนี้ อีหลีนะครับผมอันนี้เว้ากันเป็นการที่ผมว่า หมายแต่ว่าผมอยู่นี่กัน บางทีก็คุยกันนิดหน่อย พากันหนีไปเสี่ยงเอาอิสราเอลเขาไปย่างเฮานั่นดอกว่าจะปี2ปีสิบ่ใครแน่อยู่บ่ดอกสิบ่ใครก็มา บืนสู้อยู่อันญี่ปุ่นอยู่บ่ซั่นดอกว่า บางแค่มันคิดไปฮอดพุ่นดิครับผมเรทเงินมันถูกหลายก็ดีนะครับผมคนอยู่มันก็ท้อเดะ เขาบ่ตั๋วหรอก ถึงเขาอยู่ในจังซี่น่ะจังผมเว้าไปนะผมบ่ได้ตั๋วผมเว้าเรื่องจริงเลยนะครับผม จั่งสิไปตั๋วกันเฮ็ดหยังล่ะเนาะนะครับ ว่านบ่ได้ก็ บ่ได้ว่านได้ก็ว่าได้ตั่วเนาะ อันนี้พูดในฐานะแบบว่า สำหรับคนที่สิมาใหม่ สำหรับหมู่ผมมันอยู่ตัวแล้วนะครับผมมันบ่ได้มา หาเงินใช้หนี้ใช้สินละ มีแต่ เอาง่ายๆหาแต่กำไรแล้วก็ไปสร้างเนื้อสร้างตัวเจ้าของซื่อๆนะครับผม มันก็เลยพออยู่ ถ้าคนที่มาใหม่อ่ะมัน ค่อนข้างที่สิลำบากนะครับผมบอกเลย ลำบากตั้งแต่ไปซื้อสิ่งซื้อของโอ้ จังครับอันนี้ขนาดผมบ่ได้เที่ยวบ่ได้หยังเด้ ผมบ่ค่อยได้เที่ยวได้เลาะเด้นะ ก็กินเหล้ากินเบียร์อยู่ <laughs> เสาร์อาทิตย์ก็ปาร์ตี้แหน่จักหน่อย นะครับผม ช่วงร้อนๆผมเพิ่งเรากินไว้อย่างนี้ดอก ผมเพิ่งเรากินไว้ใช้ละหม้อบอกง่ายเลย แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้อัดฟรีซไว้ก็ เลิกกันมากับเวฟกินเวฟกินสิละอาบน้ำนอนอาบน้ำนอนอาบน้ำนอนเลยครับผมเมื่อยมันเมื่อยแฮงอีหลีว่าหั่นน่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆช่วงเดือน8นะ เดือน7เดือน8เดือน9มาเนี่ยโอ้จังครับ อันนี้เริ่มไข้แน่แล้วปลายๆเดือน9เนี่ยอากาศเริ่มเย็นแน่แล้วไม่แน่ตอนเที่ยงคืนนี่ไม่หนาวเลยแหละนะครับผม ช่วงเที่ยงคืนช่วงข้อสิแจ้งเป็นเย็นจ้อยๆ แล้วก็ติดตามข่าว บ้านเฮากับเพื่อนบ้านนะครับผมเราสร้างแห้งเลย ไม่ได้เห็นอีอัน คนกัมพูชาเห็นปะ ร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นนะโอ้ยผมสร้างไว้พ่อนี่นะวะ <laughs> สร้างมาอยู่ใกล้ๆผมนี่วะเนาะ บ่ฮู้คุณคนครับนะครับผม ขนาดมาอยู่ประเทศที่เขา พัฒนาเขาเปิดกว้างเขาอีหยังเรามันยังคิดแบบนั้นอยู่สิแหมผมว่านะโอ้ดอกคน มาอยู่ประเทศที่เขาเจริญกว่าประเทศเจ้าของมาอยู่ ประเทศที่ว่ามัน อีหยังดี กว่าประเทศเจ้าของต่างๆที่สิ ความคิดสิเปลี่ยนเนาะ <laughs> อันนี้ซ้ำทุบหม้อเข้าเจ้าของเลยนะผมก็โอ้ สมน้ำหน้าดีหน่อย เนาะ โอ้ทุกฝังจมทุกฝังครับผม ตั้งแต่ก็ลองคอมเมนต์กันมาเบิ่งครับ แล้วก็บ้านฟ้าผมที่ไปอีกพาร์ทนึงเด้อบ้านฟ้าเวลาผมไปซื้อของที่เห็นปะ ไอ้กล้อง GoPro เนี่ยกล้องบ้านแดงเนี่ยผมก็จะถ่ายที่ปกตินะครับผมนี่ผมซีเว้าสู่ฟัง บ้านฟ้ากับบ้านดำนี่ผมซีถ่ายแบบว่า เวลาผมเข้าไปในซูเปอร์ไปซื้อของนี่นะผมจะเอาโทรศัพท์ผมถ่ายผมจะถ่ายเฉพาะมันเห็นแต่ผมก็เห็นแต่ของที่ผมที่ซื้อแล้วผมก็ซีมา เว้ามาพากมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่ามัน อันนั้นอันนี้ราคานั่นเท่านี้เด้อผักกำนั่นนั่นสิล่ะคิดเป็นเงินบ้านเฮาเท่านั้นเท่านี้อย่างซี่นะครับผมจะเวลาผมไปซื้อของเวลาผมเว้าราคาของตีเป็นเงินบาทแล้วผมจะอิงในมือที่ผมถ่ายคลิปนะครับผมพี่น้อง FC ครับเรียกเงินนะครับผมจะอิงในมือที่ผมถ่ายคลิปนะครับผม แล้วก็ บ้านแดงเวลาซื้อของออกมาแล้วก็ที่มาถ่ายคลิปสรุปสู่พี่น้อง FC เบิ่งกันว่ามื้อนี้ซื้ออีหยังแหน่เบิดเท่านั้นเท่านี้อาทิตย์นึงใช้เบิดเท่าใดซื้ออีหยังแหน่อีหยังจำเป็นอีหยังจังใดแหน่ผมสิคือก็ผมมันล่ะนะครับผมก็ถ่ายคือก็ผมแต่ว่าผมสิบ่ได้เอากล้อง GoPro เนี่ยเข้าไปถ่าย ในซูเปอร์เขานะครับผม เพราะว่าไปศึกษาข้อกฎหมายมาแล้วมันค่อนข้างที่สิ ให้แน่น้อยอยู่นะครับผม <laughs> ผมก็ถ่ายไปบ่โคตรหลายเลยแหละ <laughs> แล้ว จังแล้วผมซวยแล้ว <laughs> ครับ กินอย่างก็ชอบ เลือกกันมาไม่เมื่อยนะครับผม ผักก็ น่าจะได้พักดินแล้วล่ะนะครับผมเดือนหน้าเดือนไหนนี่ก็เริ่มเย็นเย็นคักแล้วล่ะ ครับ แต่การยุบไปแห้งบ้านเฮาด้วยนะครับผม Made in Thailand ด้วยนะ <laughs> ปลาขาวแห้งคนทางบ้านส่งมาให้บ่ได้ส่งดอกฝากน้ำอ้ายเพิ่นมาให้ครับผม นัวครับ เบิ่งก่อน ผัดปลากระป๋องใส่บักแข้ง <laughs> ปลากระป๋องป่องเดียวกินได้3คาบคุณผม คาบก้อนไปงานแล้วก็ห่อไปกินโรงงานห่อแล้วก็เหลือไว้ มาซ่อมอย่างมื้อเช้าอีก <laughs> จังครับ นัว ซื้อบักแตงมาตำแล้วเอามาแลง เอาสละนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ซิประมาณนี้แหละนะครับพี่น้อง FC ก็เป็นคลิปบรรยากาศ หลังเลิกงานนะครับผมวันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดมาอยู่มากินสู่พี่น้อง FC เบิ่งดอกนะครับผมก็ มากินเก่าอยากแต่เมื่อวานนี้นะครับผมเช้าตู้เย็นไว้เลิกงานมาก็ เวฟกินเลยนะครับผมแล้วก็ สิอาบน้ำอาบท่านอนพักผ่อนสักก่อนนะครับผมมื้อ นี้ก็ <coughs> สิตื่นจากประมาณจากบ่ายโมงบ่ายสอง นอนจาก4จาก5ชั่วโมงสักก่อนแล้วก็สิ ออกไปหาเลาะซื้อของถ่ายคลิปสู่พี่น้อง FC เบิ่งนะครับผมจังไหนเราก็ฝากกดติดตามกันนะครับผมแล้วก็ให้กำลังใจกันคือเก่าหันแหละนะครับผมก็สิกลับมารีรันอัปเดตชีวิต <coughs> การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนประเทศญี่ปุ่นของผมสู่พี่น้อง FC เบิ่งสิเป็นจังใดสิมาจังใดก็ ติดตามกันได้นะครับผมไปครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นอนหลับฝันดีสุขทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ